เฮียเฮียลูกค้าไลน์มาต้องการของชำร่วยงานขาวดำ500 ชิ้น ต้องส่งพรุ่งนี้ด้วยทำยังไงดี
เอาเหรอ นี่กี่โมงแล้วเนี่ยจะ 5 ทุ่มแล้ว แล้วลูกค้าเขาอยู่ที่ไหนล่ะ
นนทบุรี
อ๋อ สบายมาก ไม่ใช่ปัญหา ส่งสินค้าเรียบร้อยครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามเพจร้านด้วยนะครับ สนใจของชำร่วยของที่ระลึกติดต่อได้เลยครับ SM Design